ส่องลุคเจนนี่ ดินเนอร์ฉลองครบรอบแต่งงานสามี สวยแซ่บออร่าคุณนายจับ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักสุดๆ ระหว่างนักร้องสาวเสียงดี เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือเจนนี่รัชนก สุวรรณเกตุ กับสามียิว ฉัตรมงคล โดยทั้งคู่ได้แต่งงานสร้างครอบครัวและมีทายาทด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกสาวที่น่ารัก น้องยูจิน โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง นอกจากโมเมนต์ครอบครัว ยังมีโมเมนต์คู่รักสวีทกันเหมือนเดิม อย่างล่าสุด เจนนี่ ยิว ควงแขนดินเนอร์ฉลองครบรอบแต่งงานหนึ่งปี โดยมาในชุดทีมสีดำ สาวเจนนี่ก็จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ลุคนี้สวยสะดุดตาแถมเซ็กซี่มากๆอีกด้วย โดยเจนนี่โพสต์ภาพลงเฟซบุ๊กพร้อมข้อความระบุว่า ฉลองให้กับวันครบรอบแต่งงานหนึ่งปีของเรา สิบสองทับสิบเอ็ดทับหกสิบสี่ สิบสองทับสิบเอ็ดทับหกสิบห้า ในขณะที่หนุ่มยิวโพสต์บอกว่าครบรอบแต่งงานหนึ่งปี รักนะครับ แม่ของลูก